สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะพาไปดู ลูกเล่นใหม่ ของการพิมพ์ด้วยเสียงนะฮะ หลังจากที่เราได้อัปเดต One UI เจ็ดจุดศูนย์ ของ Samsung กันแล้ว นะครับ ก็ก่อนอื่นผมจะขอเข้าไปที่ ไลน์ก็แล้วกันนะครับ
หน้าจอแอป Facebook ห้าการแจ้งเตือน InDrive Instagram K plus Lazada Line เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์หน้าเป็นห่วงไหม ประชาปักหมุด Keep Memo อีนี่
อ่ะ
Keep Memo พิมพ์ข้อความช่องแก้ไข
ขอเข้ามาตรงนี้แล้วกันนะครับ
พิมพ์ข้อความช่องแก้ทายทายหนึ่งแสดง กลับปุ่มกำลังแสดงแป้นพิมพ์
เมื่อก่อนนะครับ
กลับปุ่ม
เมื่อก่อนนี้ตอนสมัยตั้งแต่เราใช้ Android ยุคแรกๆนะครับ จนถึง One UI หก เนาะนะครับ เวลาเราพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ เราก็จะต้องมาหา
ปิดการพิมพ์ด้วยเสียงของ Google ปุ่ม
นี่ปุ่มนี้นะครับ ปิดการพิมพ์ด้วยเสียงของ Google หรือปุ่มการป้อนข้อมูลด้วยเสียง นะครับ แต่ลูกเล่นใหม่ของ Samsung นะครับ หลังจากที่ เราได้อัปเดตเป็น One UI เจ็ดจุดศูนย์ แล้วนะครับ ก็คือ One UI เจ็ด เนี่ยนะครับ Google ได้นำเอาตัว Gemini มาเป็น ผู้ช่วย เอ ไอ นะครับ ของ Samsung โดยสมบูรณ์นะฮะ ขออภัยเนาะ Samsung ได้นำเอา Gemini มาเป็นผู้ช่วย เอ ไอ ของ Samsung โดยสมบูรณ์นะครับ ดังนั้น เวลาพิมพ์ด้วยเสียงนะครับ เรา ไม่ต้องไปหาปุ่มป้อนข้อมูลด้วยเสียงอีกต่อไปแล้วนะครับ เราแค่กดปุ่ม power นะฮะ
กลับปุ่ม
วิธีการก็คือ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
มาที่ช่องแก้ไข
พิมพ์ข้อความช่องแก้ไขหน้าต่างทายทายหนึ่งแสดงแล้วกำลังแสดงแป้นพิมพ์สามสร้าง
นะครับ กำลังแสดงเป็นพิมพ์ Samsung นะครับ จากนั้น ให้เรากดปุ่ม power ผมไม่ทราบว่าวิดีโอจะจะตัดหรือเปล่านะฮะ ผมจะลองดูนะ
กำลังแสดงป้อนข้อมูลด้วยแป้นพิมพ์
นี่
กลับปุ่ม
นะครับ
นี่ ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว หยุดปุ่ม
แค่นี้ เราก็สามารถ พูดอะไร พิมพ์อะไรลงไป โดยที่ ไม่ต้องไปหา ปุ่ม ป้อนข้อมูลด้วยเสียง บนหน้าจอเราอีกต่อไปนะครับ นี่คือ Google อ่า Samsung ทำให้เราสะดวกสบายขึ้น ด้วยการ พิมพ์ด้วยเสียงด้วย การกดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ ก็สำหรับสิ่งนี้ก็ต้อง
ยี่สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีส่งข้อความรูปเมื่อวาน
ขอ ลาไปก่อนนะครับ
ยี่สิบนาฬิกาสิบเมื่อสามนาฬิกาสิบหกนาทีหยุดปุ่ม
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ